SunitJo Travel Channel นะครับ โอ้มากินปูอลาสก้านะฮะ ร้านปูยักษ์นะฮะร้านนี้นะครับ นี่เลย โอ้ ชุบ เยอะๆ
700
700 สองชิ้น700นะครับ เดี๋ยวนะ เขาต้องจ่ายเลยหรือเปล่าน่าจะจ่ายเลยนะอันนี้เป็นปูอลาสก้านะไม่ใช่ปู
จ่ายเลยจ่ายเลย ね焼けても。
This is Alaska crab. No Japanese crab. Alaska. โอเค Alaska crab
อ๋อนี่เป็นปูอลาสก้า
ถ้าเกิดเป็นปูญี่ปุ่นอย่าอีกแบบนึงนะฮะวันนั้นผมกินผิดนะฮะที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าเอ๊ะตกลงใช่หรือเปล่านะฮะ
อลาสก้าขาไม่เหมือนกัน
ขามันจะมีหนามนะโอเคเข้าใจแล้วครับ ผมก็คิดว่าไปกินบุฟเฟ่คิดว่ามันเป็นปูอลาสก้านะฮะ ก็คืออันนี้เป็นปูย่างเลยนะ
เป็นปูญี่ปุ่น
เป็นปูย่าง I can shoot cannot
Oh yes, two.
นี่ one
Oh, one about
cannot
it's okay, but maybe 2 minutes, it's okay.
2 minutes okay one and one okay
One and one.
yeah thank you can pay ก็รอพอดีผมเลือกชิ้นใหญ่เลยนะ
はい、so just wait here.
ต้องรอตรงนี้มีคนมา ซื้อ นี่ครับปูอลาสก้าจะต้องมีหนามแบบนี้นะ นี่ชื่อร้านนะฮะ Charcoal Grilled Crab นะฮะ Charcoal Grilled Crab
เป็นขาปูอลาสก้านะนี่เป็นปูอลาสก้าของแท้นะวันนั้น ที่คุยมันไม่ใช่ปูอลาสก้านะเป็นขาปูญี่ปุ่น
はい、お決まりでした。
ปูญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะ
どうぞ。はい、700円になります。
นี่
はい、1000円からお願いします。はい、300円のお返しです。はい、どうもありがとうございます。
แล้วของตัวไม่ได้
どうぞ。
ต้องรอ2 นาที
はい。じゃあ、1400円でいいですかね。はい。はい。はい、ありがとうございます。はい。ああ、2つ。はい。もうだ。はい。4パック。
SunitJo Travel Channel นะครับนี่ร้านปูอลาสก้าย่างนะครับหาปูย่างนะครับ ปูอลาสก้าของแท้ต้องมีหนังแบบนี้นะเป็นปูนะ อันนี้จะเป็นปูญี่ปุ่นนะฮะนี่ครับปูอลาสก้าแบบนี้นะ
お金もらおうかな。出演料。
เขาจะให้ตะเกียบด้วยนะ
เปิดโจได้แล้ว
เอาแล้ววันไหนอ่ะ
อ้าวไม่ได้เลย
สองชิ้น สองชิ้น700นะครับ700 เยน 7 3 21 210 บาทนะก็ลองไปชิมครับไม่แพงครับ
ของนาทีของพี่โจ
นะตรงนี้
あ、なんか買ってるんですけど、これがええって、これがええらしい。
เพราะผมจองไว้ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ
全然関節だらけだ。なあ。
見た目だけで。
あ、そっち。
ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel นะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามในคลิป YouTube นะครับสวัสดีครับปูอลาสก้าย่างครับ For me โอ้ยคนซื้อเยอะมากครับ For me โอเค นี่
あ、
นั่นเหรออ๋อโอเคโอเค
あ、顔見えます。顔見えます。
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Thailand Thailand YouTube Thailand Yes <laughs> SunitJo Travel you can Yeah <laughs> Okay thank you ได้มาแล้วครับโอ้สุดยอดเลยครับเดี๋ยวไปหาที่กินนะฮะ ลองชิมดูนะฮะไม่กินอะไรกินว่าเปล่านะรู้สึก ฮะ <laughs> อ๋อ เข้าไปหาที่ยืนกินก่อนนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมไม่มีที่ยืนนะ sorry ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo
顔見えます。顔見えます。
Travel Thailand Thailand YouTube Thailand Yes <laughs> SunitJo Travel you can Yeah <laughs> Okay thank you ได้มาแล้วครับโอ้สุดยอดเลยครับเดี๋ยวไปหาที่กินนะฮะ ลองชิมดูนะฮะไม่กินอะไรกินว่าเปล่านะรู้สึก ฮะ <laughs> อ๋อ เข้าไปหาที่ยืนกินก่อนนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมไม่มีที่ยืนนะ sorry ปูอลาสก้านี่เลยนะครับเดี๋ยวชิมก่อน โอ้ยควันขโมงเลยครับ เนื้อหวาน เนื้อหวานนะฮะ แล้วก็เอาไปย่าง <coughs> พอไปย่างเสร็จแล้วมันก็ได้กลิ่นของ กลิ่นซีฟู้ด กลิ่นเปลือกของมันนะ แล้วก็น้ำจะออกมาออกน้ำหวานมีรสชาติหวาน วันนี้ตะเวนชิมปูมาหลายร้านแล้ว ทั้งปูญี่ปุ่นทั้งปูอลาสก้านะ เดี๋ยววันอังคารอย่าลืมติดตามชมนะครับ <coughs> เราไปตลาดปลากัน อร่อย ก็เหมือนปูทั่วไปนะครับปูอลาสก้า แต่ตัวมันใหญ่ เนื้อมันจะเป็นประมาณ <coughs> เป็นเนื้อปูทั่วไปครับ น้องใส่ว่าเอ๊ะมาถ่ายอะไรฮะผมบอก SunitJo Travel อ๋อ เนื้อมันอยู่ตรงนี้ นี่เนื้อมัน โอเค แล้วชิมละปูแล้วก็ ปูอลาสก้าต้องมีหนามนะครับแบบนี้นะครับ มีหนาม โอเคนะครับนี่เลยครับร้านนี้อยู่ตรงปูตัวใหญ่นะ ตรงปูตัวใหญ่ร้านนี้เลยนะครับ ปูนี้เคลื่อนไหวได้นะครับมันเป็นปูญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้ไม่ใช่ปูอลาสก้านะฮะ แต่ถ้ากินปูอลาสก้าอยู่ข้างล่างนี้นะครับมุมซ้ายมือนะฮะ ด้านนี้เลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ Numba Osaka Japan นะครับ สุโก Japan